ดินแดนอันกว้างใหญ่ของเทวัตที่นักเดินทางได้ออกผจญมาอย่างยาวนานนั้น อาจเทียบไม่ได้เลยกับมิติที่ขอบเขตแทบเป็นอนันต์ที่ลูกศิษย์ของคนบาปได้ฝ่าฟันมา เธอคือผู้มาเยือนจากต่างแดน ปรากฏตัวในรอยแยกของอบิสและจางหายไปอย่างไร้ร่องรอย ผมก็แค่อยากเล่าและนี่คือ 8 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ Skirk
Okay, let's take a walk.
1. Skirk เป็นตัวละครลำดับที่ 100 ในเกม โดยไม่นับรวมกับนักเดินทาง 2. ฉายาในภาษาไทยของ Skirk นั้นใช้ชื่อว่าดาราอนธการห้วงลึก คำว่าอนธการนั้นมีความหมายว่าความมืดมิด 3. Skirk ปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่องราวบทปิดฉากของฟอนเทน บทที่ 4 ฉากที่ 5 ตอน ละครแห่งคลื่นดำและน้ำค้างขาวในเวอร์ชัน4.2 แต่ชื่อ Skirk นั้นปรากฏขึ้นมาในเกมตั้งแต่เวอร์ชัน1.1 แล้วล่ะครับ โดยเธอถูกพูดถึงโดยทาตาเกลียในโปรไฟล์ของเขานั่นเอง
It's been years since I last saw my master. I should hope the next we meet, I'll at least be able to force her to use both hands to beat me.
4. อาหารเมนูพิเศษของ Skirk คือ Abyssal Bounty เป็นอาหารฟื้นฟูพลังชีวิต โดยได้จากการทำ Grilled Fish in Mint Sauce และอาหารสูตรนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าของ c p e c ในเมือง natlan ปลาดุร้ายที่จับมาด้วยความยากลำบาก ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ามันถูกย่างจนสุกแล้ว แต่ครั้งแรกที่เห็นก็ยังอดตะลึงไม่ได้ หากสามารถรวบรวมความกล้าที่จะลองชิมดูสักคำ ก็จะถูกครอบงำด้วยความอร่อยที่ไม่เคยเจอมาก่อน เธอจับปลาตัวนี้มาจากไหนกันนะจู่ๆความคิดแปลกๆก็เกิดขึ้นมาในหัว คงไม่ใช่หรอกมั้ง 5. ชื่อท่าสกิลโจมตีปกติ และก็ ultimate ของเธอทุกสกิลมีความหมายถึงความรุนแรงและหายนะ โดยเริ่มต้นด้วยคำว่า Havoc และตามด้วยคำลงท้ายอีกคำครับ Havoc นั้นมีความหมายว่าความยุ่งเหยิง ความหายนะ และก็ความชิบหาย ผมไม่อยากรู้นะครับว่าคำว่าชิบหายเนี่ยมันอยู่ในพจนานุกรมด้านปฏิทยสถานด้วยยังไงก็แล้วแต่ฮะถ้าโจมตีปกติของเธอ Sunder มีความหมายว่าแตกสลาย สกิลของเธอ Warp มีความหมายว่าวิปริต บิดเบือน แปรปรวน ถ้า Ultimate Ruin มีความหมายว่าวิบัติ ย่อยยับ พินาศ และ Extinction มีความหมายว่าสูญสิ้นและสูญพันธุ์ 6. Skirk ชื่นชอบเซตเฟอร์นิเจอร์อยู่ 2 ชุดด้วยกันครับ ชุดแรกคือถนนสายซากุระจากอินาซึมะ
Not too long ago, I dreamed of a place much like this. Ever since I mastered the way of rationality, I have forbidden myself from dreaming. All it does is hinder my recovery from training. Yet on occasion, the dreams still come without warning. Sometimes even rationality cannot fully suppress projections of the subconscious mind. If I'm honest, what I desire right now is to stay and rest for a while in this tranquil place.
และเซตที่ 2 คือแหล่งตกตะกอนความคิดจากซูเมรุ
There was a time when all I wanted was to learn everything there was to know, explore every corner of the universe, witness all kinds of strange creatures and natural phenomena. And although that desire is long gone, the sight of this carefully curated collection does make me a little nostalgic. Perhaps I should meditate here. Might be more soothing for both my mind and body.
7 เรื่องนี้ออกจะเฉพาะเจาะจงในการออกแบบตัวละครในรูปแบบของอนิเมะนิดหนึ่งครับ โดยปกติแล้วเนี่ยดวงตาของตัวละครจะมีการวาดแสงสะท้อนในตาเพิ่มมิติเข้าไปในดวงตาของตัวละครนั้นๆอาจจะเรียกได้ว่าให้ตัวละครดูสดใสมากขึ้นก็ได้ครับเมื่อไม่มีเนี่ยตัวละครจะดูหม่นหมองลงไปเลยก็ได้ ซึ่งตัวละคร Skirk นี้ก็ไม่มีเจ้าแสงในตานี้ด้วยเช่นกันครับ เป็นการสะท้อนอุปนิสัยของตัวละครเป็นไกลๆนั่นเอง นอกจาก Skirk แล้วก็มีเนเวเรตแล้วก็ทาตาเกลียครับที่ไม่มีแสงในตานี้ด้วยเช่นกัน อย่างที่รู้กันดีว่าพลังของ Skirk นั้นไม่ใช่พลังงานธาตุเหมือนกับตัวละครอื่นๆ อสรพิษเจ็ดแปรคือพลังที่เดอะฟาวสอนให้กับ Skirk เดิมทีมันเป็นเวทมนต์เล็กๆที่สถาบันลับแห่งคานเรียคิดค้นขึ้นมา มีชื่อเดิมว่าโกลาหลแทรกซึมหรือ Chaos Permission ซึ่งเดิมทีมันถูกใช้เพื่อล้อเลียนผู้ใช้พลังงานธาตุบนโลก ในสายตาของชาวคันเรียพวกเขาเห็นมันเป็นเพียงแค่มายากลใช้ในการแสดงและขบวนพาเหรดเท่านั้น แต่กับ The Foul ที่ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังของ Abyss เขาเรียกได้ว่ากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์โกลาหลแทรกซึมทันที เขาสามารถบิดเบือนธาตุทั้ง7ได้อย่างง่ายดายตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองทำ ในขณะที่คนทั่วไปต้องใช้เวลาถึงหลายเดือนในการฝึกแปลธาตุชนิดเดียว เพื่อใช้ในการแสดงเลี้ยงปากท้อง ที่บ้านเกิดของฉันลำดับธาตุทั้ง7ถือเป็นหลักการสามัญ ถ้าเธออยากปิดบังพลังของเธอ ก็จงใช้พลังมายากลนี้ซะเถอะ